ท่านเจ้าขุนชะอุ้ม เนื้อเงิน มีเยอะนะเจ้าสัวเนี่ย ใครทำให้เจ้าสัวนะ หนุมาน รุ่นแรก ประมาณหลวงพ่อชอุ้มนะครับรุ่นแรก เนี่ยพี่แท่งยังบูชาแท่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมาถ่ายทำรายการ เป็นแท่งอารามตัวนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ รอบนะครับ วาระดีๆวาระแปดรอบ ตั้งรุ่นนี้ วาระดีวาระแปดรอบนะ สร้างตามวาระตรงตามวาระที่ยี่สิบเก้าเมษายนวันเกิดหลวงพ่อนะ ที่ระลึกฉลองอายุวัฒนครบแปดรอบนะครับ เป็นระดับพระราชนะครับ ไม่สร้างง่ายๆนะ เกจินครสวรรค์มีน้อยรูปมากนะครับ ที่จะสร้างแปดรอบได้นะบารมีต้องถึงนะครับ ยากมากนะครับจะมีหลวงพ่อพัดหลวงพ่อชุ่มนะมีแค่สองเกจินะผิดถูกขออภัยนะครับระดับ ได้ครบวาระแปดรอบเก้าสิบหก อายุก็ครบเก้าสิบหกนะ นี่ครับ อยากได้กระทักนะครับ อยากได้ รุ่นแรกๆงานวัดสร้างมีนะครับตอกเลโค้ดพร้อมเลี่ยม พุทธสังมินามพัฒนาชาลิติสิทธิ นี่ครับ มีเลโค้ด สามสี่ เจริญพร พร เจริญพรวัดตะเคียนเลื่อน นี่มีสองสองพิมพ์นะครับพิมพ์ พิมพ์ พระครูกับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อยุ่มแล้วก็พระอาราชนะครับ พรบนล่างนะ แยกกันนะครับ เป็นยันหลวงปู่นะพุทธสังมินะ ของแท้ตั้งพุทธสังมินามพัทธนาชาลิตินะ แต่นี่เป็นยันห้าก็เรียกยันมาตรฐาน ยันดวง ถ้ายันปกติหลวงปู่จะเป็นยันแบบนี้ ยันหลวงปู่นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ยันประจำของพ่อนะครับจะเป็นยันแบบนี้ ยันประเดิมนะพุทธซ้อนแล้วก็คาถากำกับพุทธสังมินามพัทธนาชาลิตินะครับ นี่ครับ ยันหลวงปู่ นะ ทองแดงมันปูม่วงปิดเลยรุ่นแรกนะครับของทีมงาน ของทีมงานมังกรเจ้าพระยาพัดราชพฤกษ์นะครับ ทีมงานมังกรเจ้าพระยา ที่หนุ่มแท่งอารามทัวร์นะครับ หนุ่มแท่งอารามทัวร์ มาถ่ายนะครับหนุมานพี่แท่งได้บูชาไปนะหนุมาน พวกดาราอะไรนะเมตตามหานิยมนะครับ นี่อันนี้ ของโอสถทิพย์นะครับ นี่นะ หนุมาน วัดตะเคียนเลื่อนอันนี้ตอกวัดนะ ตะกั่วอ้วนนะครับ ต่อไป ในวัดดูแลธาตุขันธ์หลวงปู่นะ นี่จะเป็นวัดดูแลธาตุขันธ์หลวงพ่อนะครับใช้ได้ หลวงพ่ออายุเก้าสิบหกแล้ว ดูแลธาตุขันธ์หลวงปู่นะครับแนวนี้นะตะกั่วอ้วนซีลเดิมมีนะ นี่นะครับ จัดส่งให้ได้คิดค่าส่งแค่นั้น มีค่าส่งค่าเดินทาง ชอบประจัด อยากได้รุ่นเก่าๆก็ถามได้นะครับ หลวงพ่อชุ่ม มีทุกรุ่น แรกๆก็มีนะ พระแพงๆพระถูกเรามีหมด อยากได้ เจริญพร เจริญพรบนตะกั่วอวน หลังเรียบนี่ ที่ก็ทำหลังเรียบเพื่อให้หลวงปู่จานมือนะครับ ใครอยากให้หลวงปู่จานก็ต้องมามาขอท่านเองเด้อ แล้วแต่ความเมตตาของท่านนะครับณสิ รุ่นนี้ผมยังไม่ได้ให้จานมือเลยนะ ตะกั่ว เดี๋ยวกัน เดี๋ยวไม่รู้ว่าอยู่ไหนมั่ง เดี๋ยวหาก่อน ปิดมาเยอะนะครับตะกั่วเนี่ย หลังเรียบนะครับ สร้างไว้เพื่อให้จานหมึกนะครับหลวงปู่เดี๋ยวนี้จานหมึกนะครับจานเหล็กไม่ไหว ใครอยากได้จานหมึกก็ ต้องมาขอความเมตตาจากหลวงปู่เองนะ เอาไว้บูชานะ เจริญพร ละเลื่อน ละดีๆ มันจะมีบ่อยๆนะครับ นี่ครับละเลื่อนหลวงพ่อศักดิ์ และรุ่นต่อไปรุ่นพัดยศนะครับ ใครอยากจองพระออกวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะครับ เป็นพัดยศหลวงพ่อชุบอุ้มนะครับไม่มีกี่บล็อก มีเจ้าคุณนะ นี่ครับ บล็อกสวยมากนะ หมกโดมากนะครับรุ่นนี้ ละเลื่อนนะครับ มีสองพิมพ์นะละเลื่อนมีเสมากับ เสมากับ เสมากับ เหรียญไข่เนี่ย มีสองพิมพ์นะครับเสมากับเหรียญไข่ อันนี้ก็ หลวงพ่อดูแลทัดขันนะครับ มีสองพิมพ์ นี่ ยังมีให้บูชานะใครสนใจนะครับเหรียญไข่ เหรียญละกี่ร้อยไม่จำไม่ได้ละราคา สนใจแอดไลน์ทักแชทไปเด้อ ไปดูคลิปเก่าๆนะผมแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้แล้ว อยากได้พระผงพระเหรียญก็ถามได้นะครับ ชอบก็จัด เนี่ยจะมีทั้งเสมามีทั้งอะไรเงี้ยเป็นรุ่นวาระเลื่อนนะครับ ในการจองนี้สร้างเยอะหน่อยเนาะ วาระเลื่อน เป็นงานประกบนะครับ สวยมากเหรียญหนามาก เหรียญทองพระบาทหน้าผากปากกานะ ชอบก็ทัก ชอบแบบไหนสะสมแบบนั้นครับศึกษาก่อนสะสมนะ พระหลวงพ่อดีทุกรุ่น แปะไปสวัสดีครับพี่ นี่แปะทองคำเอง หน้าทองคำ ทองคำอะไรวะแผ่นทองคำเอามาแปะเองซะ เรียมบูชาซะ เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวหาแป๊บสวัสดีพี่ สอบถามได้ พระหลวงพ่อชอุ้มกัสสาโล งานกฐินก็ต้องมีครับหนวดดวงรุ่นแรก นี่ครับ ยันหลวงปู่นะ พุทธสามินามพัฒนาชาลิติ นี่ตั้งต้นที่หนึ่งร้อยสร้างแค่แปดสิบหกหลังนะครับรุ่นนี้สร้างแปดสิบหกหลังก็ สร้างน้อยมาก เอาไปล้านหนึ่งจัดงานจ้างเวนเนอร์อีกเป็นแสนนะครับ งานตั้งต้นถวายที่เริ่มต้นที่หนึ่งล้านนะ ก็ทำผ้าไตร ทีมงานจัดการเองทุกอย่างนะปีที่แล้วเนาะ ใครอยากได้ แล้วก็รุ่นล่าสุดนะครับนี่ ปลอดภัยครับนี่อันนี้ย้อนยุคหลวงพ่อพัดเอ้ยหลวงพ่อจ้อยหลวงพ่อพัดผู้สร้างเดียวกันนะเขาสร้างสรรค์ ของพระนครสวรรค์นะครับ นี่ครับเหรียญปลอดภัยหลวง ย้อนยุคหลวงพ่อจ้อยหลวงพ่อพัดหลวงพ่อชอุ้ม เกจิที่สามนะครับจะสร้างนะของนครสวรรค์บ้านเราผู้สร้างคนเดียวกันนะ สร้างเหรียญปลอดภัยครับ นี่ครับ แปดสิบแปดสิบเหรียญปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ปลุกเสกสิบเกจินะครับอันเนี้ย สิบเกจิ ผู้สร้างเขาเอาไป เดินสายให้สิบเกจิอธิษฐานจิตนะครับเนี่ย สิบสิบเกจิสิบวันละ นี่ครับ เป็นเหรียญปลอดภัยย้อนยุคหลวงพ่อจ้อยหลวงพ่อพัดนะครับ นี่ ยัน ของแท้ต้องยันแบบนี้นะสายนครสวรรค์ต้องยันหลวงพ่อเดิมเนี่ย พุทธซ้อนเขาเรียกพุทธซ้อนนะผิดถูกขออภัยนะไม่เก่ง เน้นสะสมไม่เน้นศึกษา สายหลวงพ่อชอุ้มทักถามได้นะ นี่ครับ นี่ครับ พ่อชอุ้มเรา ของดีแห่งวัดตะเคียนเลื่อนนะ ต้นน้ำเจ้าพระยา เทพเจ้าแห่งต้นน้ำเจ้าพระยา เทพเจ้าต้นน้ำเจ้าพระยา ชอบรายการไหนก็ถามได้นะ วาง วางในที่เดิมที่โดนด่า ยังไงวะเนี่ย อึ๊บ จะไปให้หลวงปู่จารย์ โอเคมีอะไรทักถามทางแชทเด้อ บุย